วันนี้นะ เราทราบดีว่าจะมีการทอดกฐิน ที่วัดป่าสุคะโต การทอดกฐิน จัดว่า เป็นงานใหญ่ นะของ แต่ละวัดแต่ละวัด ก็เป็นงานใหญ่ ก็เพราะว่า เชื่อกันว่าเป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์มาก อานิสงส์มากเนี่ยเพราะเหตุใด ประการแรก ก็เนื่องจากการทอดกฐินเนี่ยนะเป็นการถวายสังฆทานชนิดหนึ่งนะ ขึ้นชื่อว่าสังฆทานเนี่ยผู้เจ้าก็ตรัสว่าเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก นะมากกว่าการถวายเจาะจง แม้เราจะเจาะจงเลือกถวายพระที่เราเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ หรือว่าเป็นพระอริยบุคคล อานิสงส์นั้นเนี่ยก็น้อยกว่าการถวายสังฆทาน คือถวาย แก่คณะภิกษุ ซึ่งมีตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป นะคำว่าสังฆะหรือสงฆ์นี่แปลว่าพระตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปนะ ถ้าถวายเป็นองค์องค์เนี่ยเรียกว่าภิกษุภิกษุ ทานชนิดนั้นเรียกว่าปาติบุคลิกทาน อานิสงส์น้อยกว่าถวาย แก่สงฆ์ หรือคณะของภิกษุแม้ว่า พระภิกษุที่ประกอบกันเป็นสงฆ์นั้นเนี่ย เป็นปุถุชนก็ตามนะ ก็ยังได้อานิสงส์มากกว่าการถวาย เจาะจง แก่ภิกษุ แม้ท่านผู้นั้นจะเป็นพระอรหันต์ก็ตามนะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง จิตวิญญาณแบบพุทธนะ หรือแนวคิดแบบพุทธ ที่ให้ความสำคัญกับหมู่คณะมากกว่าตัวบุคคลนะ อันนี้เนี่ย ที่เรานิยมถวายสังฆทานกันเนี่ยก็เพราะว่ามีอานิสงส์มาก เป็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับการอุปถัมภ์บำรุง คณะสงฆ์ หรือว่าคณะของภิกษุ นะ กฐินทานเนี่ยเป็นสังฆทานชนิดหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าผ้าที่ถวายเนี่ย จะตกเป็นของผ้ารูปใดรูปหนึ่ง ที่หมู่สงฆ์เลือก แต่ว่าตอนเริ่มเนี่ยนะโยมก็จะถวายกับสงฆ์ก่อนนะ และสงฆ์จึงจะไปมอบให้กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ประการต่อมาเนี่ย กฐินทานมีอานิสงส์มาก ก็เพราะว่า เป็นทานที่มุ่งส่งเสริม ความสามัคคีของหมู่สงฆ์ สังฆทานทั่วๆไปเนี่ย ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอย่างนั้น นะ ไม่ได้เจาะจง แบบนั้นแต่ว่า กฐินทานเนี่ยเจาะจงเลยนะมุ่งหมายเนี่ย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนความสามัคคีของหมู่สงฆ์ หมู่สงฆ์ที่ว่านี่คือหมู่สงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส นะ การที่พระเนี่ยหลายรูปจะจำพรรษา ครบสามเดือนอย่างราบรื่น นะ ก็แสดงว่ามีความสามัคคีกัน นะ และความสามัคคีเนี่ยเป็นสิ่งที่ พระพุทธองค์เนี่ยให้ความสำคัญ เพราะว่าถ้ามีความสามัคคีกันแล้วเนี่ย นอกจากจะมีความสงบร่มรื่นกลมเกลียวกัน ก็ยังสามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจกันก่อให้เกิดสิ่งดีงามต่างๆตามมามากมาย ทั้งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เราจะสังเกตว่ากฐินทานเนี่ยนะ จะมีได้เนี่ย ก็หลังออกพรรษาไปแล้ว แล้วก็มีกำหนดและเวลาหนึ่งเดือนจนถึงวัน ลอยกระทงนะ อันนี้แสดงถึงความมุ่งหมายนะที่จะ อนุโมทนาพระในวัด ที่มีความสามัคคีกัน สังฆทานทั่วไปเนี่ย จะถวายเมื่อไหร่ก็ได้ จะถวายในพรรษาก็ได้ก่อนพรรษาก็ได้ แต่ว่ากฐินทานเนี่ยนะ เจาะจงเลยนะต้องหลัง ออกพรรษาไปแล้ว แล้วก็ไม่เกินวันลอยกระทงก็คือภายในเวลาสามสิบวัน เนื่องจากเป็นสังฆทานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม ความสามัคคีของพระ จึงถือว่าเป็นสังฆทานที่พิเศษ นะ แล้วก็มีอานิสงส์ มากกว่าสังฆทานทั่วไป ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจาก มีโอกาสที่จะทอดกฐินได้เนี่ยภายในเวลาสามสิบวันเท่านั้นหลังออกพรรษา จึงเป็นการทำบุญที่ทำได้ยาก มีช่วงเวลาสั้นๆนะคือสามสิบวันหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ทำไม่ได้อีก และวัดหนึ่งเนี่ย นะ จะมีการทอดกฐินได้เพียงแค่ปีละครั้ง นะ อันนี้ก็ทำให้ กฐินทานเนี่ย มีความพิเศษ หนึ่งมีอานิสงส์มากกว่าสังฆทานทั่วไปสองทำได้ยากกว่า นะ ไม่ใช่ว่าทำได้ตลอดเวลา นั้นเวลาวัดใดเนี่ยมีการทอดกฐินเนี่ย ก็กลายเป็นปรากฏการณ์หรือกลายเป็นงานบุญนะ ที่ใหญ่ อาจจะเรียกว่าเป็นงานบุญที่ใหญ่ที่สุดนะ ในรอบปี ที่วัดป่าสุคะโตเนี่ยนะอย่างที่เราเห็นนะ มีโรงทานมาตั้งต้อง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า โรงแล้วก็มีญาติโยมมาร่วมก็ สามร้อย สี่ร้อย คนนะประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่าเป็น งานใหญ่ที่สุดของวัดก็ว่าได้นะ วัดป่าสุคะโตก็มีงานหลายงานนะ เช่นงานบวชภาคบวชเณรภาคฤดูร้อนนะ ก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะ อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นเพราะเหตุผลอย่างที่ว่ามานะ แต่ระยะหลังเนี่ยคนก็จะไปสนใจ นะ กฐินก็เพราะว่า เป็นโอกาสที่ญาติโยมจะมาทำบุญด้วยเงินก้อนใหญ่ นะ สังฆทานทั่วไปเนี่ยนะ เงิน ปัจจัยที่ถวายก็จะ แม้มากก็ ส่วนใหญ่แล้วก็น้อยกว่ากฐิน แล้วความสนใจ ของกฐิน ตอนหลังก็เลยมาอยู่ตรงที่ยอดเงิน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอันนั้นมันเป็นเรื่องตามมาทีหลัง จริงๆวัตถุ สิ่งสำคัญของกฐินเนี่ยก็คือผ้า เป็นเช่นพระไตร และแต่ก่อนก็ไม่ต้องเป็นผ้าไตรนะแค่ผ้าผืนเดียว ผ้าสบงก็ได้ ผ้าจีวรก็ได้ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยนะ ปัจจัยสี่ที่สำคัญที่พระใช้แล้วก็ หาได้ยากก็คือผ้า อาหารนี่บิณฑบาตทุกวันอยู่แล้วแต่ผ้าเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยต้องไปเก็บมานะพระต้องไปเก็บมาจาก ขยะ หรือว่าจากผ้าที่ห่อศพตามป่าช้า พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่อนุญาตให้ ไปรับผ้าจากญาติโยม และผ้าสมัยก่อนก็ทำยาก นะ กว่าจะทอผ้าแต่ละผืนแต่ละผืนนี่ใช้เวลาเยอะ ตอนหลังเนี่ย ก็มีญาติโยม นะ อยากจะอุปถัมภ์พระก็เลยเอาผ้าไปแขวนไว้ตามป่า นะ พระเดินผ่าน เห็นว่าไม่มีเจ้าของ ก็จะไปชักมา เรียกว่าชักผ้าบังสุกุลนะ ก่อนจะชักก็ต้องกำหนด ว่ามันเป็น ผ้าที่ทิ้งแล้วเรียกว่าพิจารณาบังสุกุล แต่ก่อนเนี่ยเราผ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลเนี่ยไม่ได้พิจารณาตามเมรุตามเชิงตะกอนนะ พิจารณาตาม ตามป่า ก็เลยเกิด คำพูด ว่าผ้าป่า ตอนหลังเนี่ย นะ พระนี่ ญาติโยมไม่ต้องไปห้อยผ้านี่ตามต้นไม้แล้ว พระเจ้าผู้จะอนุญาตให้ รับ ผ้าจากโยมที่มาถวายโดยตรงได้ ก็เลยเกิด ประเพณีผ้าป่าขึ้น นะกองผ้าป่าก็มีผ้า แล้วก็มีบริวารมาถวายที่วัดเลยนะ พระนี่ไม่ต้องไปเก็บไปชักผ้าตามป่าแล้ว นะโยมเนี่ย เอาผ้ามาถวายแต่ก็ทำให้เป็นรูปป่านะมีต้นไม้มีชะนีนะ นั่นแหละผ้าป่าเนี่ยความเป็นมาเป็นอย่างนั้น และตอนหลังก็เลยเกิดประเพณีนะ ถวายผ้าเป็นสังฆทาน นะโดยเฉพาะผ้ากฐินเนี่ยนะ ผ้ากฐินเนี่ย พระเอกนะหรือว่าสิ่งสำคัญก็คือผ้านะ ที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนประกอบเรียกว่าบริวารกฐินนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ผ้านี่ หรือผ้าไตรจีวรก็ถูกลดความสำคัญลง เงินมาเป็นใหญ่นะเป็นจุดสำคัญ บริวารนี่กลายเป็น ประธานไปซะละนะ ในความเข้าใจคนทั่วไป แต่ที่นี่นะก็ยังถือว่าผ้านี่เป็นสิ่งสำคัญนะ เงินบริวารกฐินจะมากหรือน้อยไม่สำคัญ นะ ตอนที่อาตมาพรรษาแรกเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ย มีโยมมาทอดกฐินแค่สองคนนะ แล้วก็สิ่งที่ถวายก็มีผ้าไตรจีวรกับ กับบาตร แล้วก็เงินอีกจำนวนประมาณสองหมื่น เนี่ย ตอนนั้นประมาณปีสองหกโยมต้องมาค้างก่อน มาค้างก่อน วันรุ่งขึ้นจึงทอด นะ ไม่มีงานใหญ่แบบนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วกฐินนะ มาคนเดียวก็ได้นะ มาทอด ปัจจัยเท่าไหร่ก็ได้นะขอให้มีผ้านะเป็นหลักเป็นประธาน อันนี้ก็เรียกว่าเป็น อย่างที่บอกไว้แล้วนะว่าวัตถุประสงค์เนี่ยคือเพื่อส่งเสริมสามัคคีธรรมของหมู่สงฆ์ แต่ตอนหลังก็เป็นการส่งเสริมความสามัคคีของญาติโยมด้วยเพราะว่าญาติโยมจะทอดกฐินนี่ ก็ต้องรวมกำลังกันมา โดยเฉพาะกฐินที่ชื่อว่าจุลกฐินนะจุลกฐินเนี่ย แปลว่ากฐินเล็กกฐินน้อย หรือกฐินที่ทำให้เสร็จภายในวันเดียว แต่ว่าต้องใช้การร่วมแรงร่วมใจมากนะเพราะว่าจุลกฐินเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่การไปปั่นฝ้ายนะ ปั่นฝ้ายแล้วทอ นะ ทอเสร็จก็เย็บตัดแล้วก็ย้อม ถวายพระ แล้วพระก็ต้องทำพิธีให้เสร็จ ภายในเวลาหนึ่งวัน นะโยมลองนึกดูนะไปเก็บฝ้ายมาแล้วก็ปั่นฝ้ายแล้วก็มาทำเป็นด้ายแล้วก็มาทอ ทอเสร็จก็ตัดแล้วก็เย็บแล้วก็ย้อมเนี่ย ภายในหนึ่งวันเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จะทำนี้ได้ต้องอาศัยความสามัคคีกัน ถวายเสร็จพระก็ มีการ กรานกฐินกัน แล้วก็ให้เสร็จสรรพนะ ภายในเวลา ภายในวันนั้นแหละหรือภายในคืนนั้นแหละ อันนี้ความสามัคคีก็จะตกอยู่กับฆราวาสนะ มันก็ทำให้ มีความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจ น้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็มีความรักความ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน อันนี้ก็เป็นบุญนะที่คนมักจะนึกไม่ถึง แต่ว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทอดกฐิน ทอดกฐินเนี่ยมันจะ สมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้มีพิธีรีตองมากนะ โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายกฐินเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มคนนะที่อยากจะทอดกฐิน ก็จะพายเรือ ไปตามลำน้ำ อันนี้ภาคกลางนะ เห็นวัดไหนเนี่ยยังไม่มีกฐินนะ ก็จะ ขอไปทอดเลย นะ วัดที่ไม่มีกฐินมาเนี่ยเขาเรียกว่ากฐินตกค้าง นะประมาณปลายๆเนี่ยใกล้ๆฤดูใกล้ๆวัน ลอยกระทงเนี่ยนะจะมีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยจะพายเรือ ก็มีผ้าหลายผืนหน่อยเพราะตั้งใจจะไปทอดหลายวัด บริวารก็มีไม่มากนะ มีผ้าเป็นหลัก แล้วพายเรือไปเนี่ยไปเห็นวัดไหนไม่มี การทอดกฐินก็ ก็ขึ้นฝั่งเลยนะเพราะวัดสมัยก่อนเนี่ยในภาคกลางเนี่ยอยู่ริมน้ำไปขึ้นฝั่งเสร็จก็ทอดตรงนั้นเลย นะถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าวัดใดเนี่ย ไม่มีกฐิน ก็ดูตรงที่ว่าไม่มีธงนะ ไม่มีธงจระเข้เนี่ยนะ ไม่มีธงเต่าเนี่ยแปลว่าไม่มีกฐินนะ ไอ้ที่มีธงเนี่ยนะมันมีเหตุผลอย่างนี้นะ เวลาทอดกฐินจะเห็นมีธงเต่า ธงจระเข้ธงตะขาบ ธงนางมัจฉาเนี่ย วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อเป็นการชี้ว่าบอกว่า วัดใดเนี่ยมีการจองกฐินแล้วถ้ามีการจองกฐินก็ติดธงตะขาบ ทอดกฐินเสร็จก็จะมีติดธงจระเข้ หรือว่าติดธงเต่า นั้นคนที่พายเรือไปเนี่ยไปเห็นว่าวัดนี้ไม่มีธงเลยนะอ้าวแสดงว่าไม่มีกฐินก็ขึ้นไป ทอดกฐินเสร็จ ลงเรือ แล้วก็ไปต่อ บางที ในวันนั้นอาจจะทอดกฐินได้ต้องห้าหกวัดก็มีนะ ในว่ากฐินสมัยก่อนเนี่ยมัน เรียกว่าไม่ได้มีพิธีรีตองมากก็มีนะที่มีพิธีรีตองเยอะก็เยอะก็มีเหมือนกันเช่นจุลกฐิน นะ อันนี้เรียกว่ากฐินที่ว่าไปไปตามหาวัดที่มีกฐินตกค้างเนี่ยหรือว่าไม่มีกฐินเนี่ยเขาเรียกกฐินโจรนะเร็วมากเลย เป็นแบบกองโจรนะ ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะ แล้วสมัยก่อนเนี่ย เรือกฐินนะเขาจะติดธงธงจระเข้ ถามว่าติดทำไมนะอันนี้ก็มีความเป็นมานะ เรื่องแบบนี้นี่มันก็คนก็ลืมไปแล้วนะ ก็มีคำอธิบายว่าสมัยก่อนเนี่ย นะมีเศรษฐีคนหนึ่งรวยมากแต่ว่าตระหนี่ นะ เมื่อหวงทรัพย์สมบัติเมื่อตายแล้วเนี่ยนะก่อนตายนี่ก็อุตส่าห์ไปฝังทรัพย์สมบัติไว้ ในที่ดินริมริมตลิ่ง นะไม่ให้ลูกไม่ให้ใครเลยนะ เพราะหวงทรัพย์สมบัติพอตายแล้ว เพราะการหวงทรัพย์สมบัติก็เลยกลายเป็นจระเข้ ก็อยู่แถวนั้นแหละเป็นจระเข้ใหญ่คอย ปกปักรักษาทรัพย์สมบัติ แล้วก็ก็คงจะรู้นะว่าไอ้เพราะความหวงเนี่ยทำให้ตัวเนี่ยเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ชาติหน้าอยากเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เลยไปเข้าฝันนะไปเข้าฝันลูกว่าเนี่ย พ่อที่ตอนนี้เป็นจระเข้อยู่นะ ทรัพย์สมบัติของพ่อนี่ฝังไว้อยู่ริมตลิ่ง นะ ให้ช่วยไปขุดมาและไปทำบุญ นะพ่อจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ แต่สาเหตุที่ไปเข้าฝันเนี่ยนะจริงๆไม่ใช่เพราะว่ามีจิตศรัทธาอย่างเดียวนะ มันมีเหตุจำเป็นเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มซอดตลิ่งพังแล้ว <laughs> เริ่มซอดตลิ่งแล้วก็จระเข้ก็กลัวว่า ถ้าตลิ่งพังทรัพย์สมบัติตัวเองเนี่ยมันก็จะ ลงน้ำสูญหายไป เสียดาย ก็คิดว่า ให้ลูกเนี่ยไปขุดเอาทรัพย์สมบัติมาดีกว่าแล้วก็ถือโอกาสทำบุญ กับพระถวายกับพระศาสนา ตัวเองจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ลูกนี่ก็ เชื่อว่าฝันนี่เป็นจริงก็เลยไปขุดนะก็ไปเจอทรัพย์สมบัติ แล้วก็เลย ตั้งใจว่าเนี่ยจะ ถวายเป็น บริวารกฐิน นะก็เลยเอาทรัพย์สมบัตินี้ขึ้นเรือ นะพร้อมกับผ้า แล้วก็ติดธงจระเข้เพื่อแสดงว่าเนี่ยนี่เป็นกฐินของจระเข้นะคือกฐินของพ่อ ตอนหลังเนี่ยก็เลยเกิดธรรมเนียมนะติดธงจระเข้ นะ ติดธงจระเข้ไว้นะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์น้ำให้รู้ว่าเนี่ย มีจระเข้มาพิทักษ์นะ อันนี้เราก็ให้รู้ไว้นะว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะ เอาละก็ ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนนะที่มาร่วมกัน ทั้งเช้านี้แล้วก็เที่ยง ก็ขอให้ทุกท่านเตรียมรับพร